ปิดฉากโครงการเราไม่ทิ้งกันสรุปยอดผู้ผ่านเกณฑ์ได้เงินช่วยเหลือ 5,000 บาท 3 เดือนจำนวน 15.3 ล้านคนลุ้นเราไม่ทิ้งกันเฟส 2 นายลวรแสงสนิทผู้อำนวยการสำนักงานเศรษฐกิจการคลังเปิดเผยว่ามาตรการเยียวยาลูกจ้างแรงงานอาชีพอิสระที่ได้รับผลกระทบจากไวรัสโควิด -19 ที่เปิดให้ลงทะเบียนผ่านเว็บไซต์เราไม่ทิ้งกันเพื่อรับเงิน 5,000 บาทเป็นระยะเวลา 3 เดือนตั้งแต่วันที่ 28 มีนาคมที่ผ่านมา วันที่ 30 มิถุนายน 63 เป็นวันสุดท้ายของการจ่ายเงินเยียวยาซึ่งกระทรวงการคลังได้จ่ายเงินเยียวยาครบ 3 เดือนแล้วสรุปมีผู้ผ่านเกณฑ์ทั้งหมดจำนวน 15.3 ล้านคนจากกรอบที่คณะรัฐมนตรีอนุมัติหลักการไว้ 16 ล้านคนซึ่งแบ่งเป็นผู้ที่ผ่านเกณฑ์ 15.1 ล้านคนและอีก 200,000 คนเป็นผู้ที่ลงทะเบียนไม่สำเร็จแต่คัดกรองแล้วเข้าข่ายได้รับสิทธิ์สำหรับมาตรการดังกล่าวจะมีการขยายระยะเวลาในการเยียวยาและเปิดให้ลงทะเบียนช่วยเหลือผู้ที่ตกงานเพิ่มเติมหรือไม่นั้นจะต้องไปประเมินสถานการณ์อีกครั้งซึ่งรัฐบาลก็น่าจะ อยากเห็นก่อนวันที่ 1 กรกฎาคม 63 ได้ผ่อนคลายล็อกดาวน์ระยะ ที่ 5 แล้วกิจกรรมทางเศรษฐกิจทั้งหลายเปิดเกือบทั้งหมดจะเป็นอย่างไรนายลวรกล่าวส่วนที่ ตกงานนะคะที่หรือได้รับความเดือดร้อนส่วนใดก็จะต้องมีการประเมินก่อนอย่างไรก็ดี ระยะต่อไปจากนี้จะไปกระตุ้นการท่องเที่ยวเพื่อให้กิจกรรมทางเศรษฐกิจกลับมาอย่างรวดเร็วผ่านมากระทรวงการคลังได้เปิดรับร้องเรียนปัญหาเรื่องเงินเยียวยา
ทั้งนี้ที่
5,000 บาทที่กรมประชาสัมพันธ์ศูนย์ดำรงธรรม ในพื้นที่จังหวัดต่างๆและผ่านสาขาธนาคารของรัฐ มีประชาชนเข้ามาร้องเรียนกว่า 2.2 ล้านคนขณะนี้อยู่ระหว่างการนำข้อมูลเข้าสู่การประมวลความช่วยเหลือซึ่งจะทำให้แล้วเสร็จภายในวันนี้นะคะอย่างไรก็ดีพบว่ามากกว่า 80% กลุ่มดังกล่าวได้รับการเยียวยาผ่านมาตรการทางใดทางหนึ่งของรัฐแล้วทั้งมาตรการเยียวยาเกษตรกรกลุ่มเปราะบางรวมถึงสวัสดิการด้วยนะคะก็ทั้งนี้ก็ขอบคุณนะคะที่ทุกท่านรับฟังรับชมข่าวสารชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ฝากกดติดตามกดกระดิ่งด้วยค่ะเพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆต่อไปค่ะแล้วก็เป็นกำลังใจซึ่งกันและกันนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ